ไป
ลุยเพื่อน
ผมแหลกเหมือนเดิมตาม step อะ
ภาพอีกแล้วเหรอ
เปิดมา เปิดมาตาม step ผมก็แหลกเหมือนเดิม
ครับ
แหลกเหมือนเดิมล็อกแล้วโอ้โหแม่งล็อกปาล์มแบบ2 3โอ้ยแหลกแหลก
ไปไหนดาบเหี้ย
ตายได้
จะไปไหนไอเวน
ล็อกแล้ว
มาแล้ว ห้าแถว
ห้าแถวก็ตาย
ล็อกผมเอา ล็อกผม ตายซะ อ่ะตายปั้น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 อย่าเพิ่งไปเพิ่งไปเพิ่งไปมาตีปั้นก่อน
มาแล้ว พวกเหี้ย
เอ้ย
เกิดบ้านเลยได้เกิดบ้านเลย
ตาย
แต่
ป่านโนออกไปดีสัตว์ เอาไปหนึ่งเศร้าไปมึงอะ
จัดไปชอบผมชอบเรื่องหนึ่งเศร้า
<laughs>
โคตรชอบเลย
เราก็เข้าใจเราก็เข้าใจ
เอ้ยมันไปไหนกันหมดวะมันอยู่เอ้ยมันอยู่ในอะไปไป
ผมเข้าบ้านแม่งแล้ว
ไปไปไปผมกำลังไปนัด
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อยู่วงอะ
เฮ้ยปานแตกไม่ออกไอ้ยไม่ตาย
<laughs>
จูมโอ้ยนอนหมดไอ้สัส
เอ้ยอ๋อมันไปตีปั้นมันไปตีบ้านเรามันไปตีบ้านเรา
อืม จะไปไหนไอ้สัสมึงจะไปไหน
ก็แปลหน่อยดิ
มันตีปั้นนะมันตีปั้นอยู่ตายยัง
บ้านไป
ไปแล้ว
หนีแล้ว
ไปแล้วไปแล้วบอก
ล็อกแล้วล็อกแล้วดูดอยู่ดูดอยู่
ล็อกล็อกล็อก
ตุ้ม
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วล็อก
สวย นั่นแหละล็อกล็อกมันไว้
ตุ้ม ตุ้ม
อ้าวเจอบัฟมิโกยเอา
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เอาไปใส่เนี่ย
เอา
ดาบ
ตายเลย
ดาบในบ้านแล้วนะ
ตายแล้ว
โหคนอยู่ในบ้านเราเต็มเลยดีกว่า
ตุ้ม ใช่ใช่
ใครอยู่ใครอยู่เดี๋ยวผมไป
ไปเกากี้อ่ะล็อกแล้ว
เหี้ย
ล็อกล็อกไว้ล็อกไว้เพื่อนล็อกไว้
ล็อกแล้ว
123,000
โอ้ย
ตุ้ม
อ่ะ
โอ้ยไปไหนหมดไปไหนหมด
อ๋อผมคือไม่งานเลยเนี่ย
หงายหงายผมอยู่ในบ้านกับปอโอ้ยเฮียพวกเฝ้าไก่บ้านเลย
เออเออ เอ้ยบ้านเราต้อง
ครับ
เข้าไปดูวะ
โอ้โหบ้านเราคนมาตีไก่เยอะเลย
เออ
เปลี่ยนมองหลังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปดูในบ้านมันก่อน
บุกไปบุกบ้านมันบ้านมันก่อน
ตุ้ม
ไปเคลียร์บ้านให้ตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ตุ้ม เฮียสะใจดีว่ะไอ้สัส
ตายซะ
โอ้โหลุงกู
โหอยู่ในบ้านเราเต็มเลยว่ะ
ดาบมีแค่ดาบมั้งในบ้าน
เคลียร์ เคลียร์
ธนูเราสุดยอดเลยว่ะ
ไป
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ตายยังเนี่ยธนูเรา
แล้วมันเกิดหน้าบ้านแล้วเนี่ย
จัดแบบจัมโบ้ชุดใหญ่
ไหนกูได้ตีใช่ไหมไก่ละ
เข้าไปกันแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านให้ก็ได้
เดี๋ยว
หมด
กลับไปบ้านเอ้ยเกากี้เกิด
บองมันอยู่บ้านแล้วผมยิงพวกเฝ้าบ้านให้หมดเลยเนี่ย บอกกระบี่มาตีไก่เลยก็ได้นะ
โห จะตายวะ
ผมยิงพวกเฝ้าให้
แดงหมดแดงหมด แล้วกลับไปทำแดงก่อนแป๊บ
ล็อกปี้มายิงไก่ที่บ้านแล้ว
อ่ะล็อกละ
ยาหมดแล้วมั้ง
ล็อกละ
ใครว่ายิงไก่อยู่บ้าน เฮียดอก
ธนู
เอามาไก่
ใช่นะ มีอีกตัวนะ
โดนเหี้ยเลือดไม่ปั๊มอีกเหี้ย
ปั่นครับ
แป๊บนะผมทำแดงอยู่นะปาล์ม หมอฮิวหน่อย
โอ้ที่ไหน
เอาเดมอนคิงเอาบัฟมิโกะไปดิ
ว่างลาว่างลา
อืมตาย
โอ้ม
ตาย
เอาหมอมาฮิวหน่อยนะนัด
ตายใครเนี่ย ตายเหรอ หมอผมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาบ้านแม่ง พวกเฝ้าบ้านต้องเล่นในหนัก
<laughs>
รถแดงมาไหนตัว
โอ้ยเหี้ยเพียบเลยมึงเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เอาเราไป
มึงเหี้ยอะไรกัน
ไม่ผ่านหรอก
มึงเหี้ยอะไรกัน
ไม่ผ่านหรอก
อืม
เออสะท้อน
<laughs> โอ้แม่งมาบอมไก่ทีแบบได้หลายตัวเลยที่ดับ
กลาง
เอ้ยสะท้อน
ตายสะท้อนนะ
ไอ้เหี้ย
ใครวะแม่งตีไก่
โอ้โหดักคนตีไก่นี่
มาตีไก่แล้วเนี่ยมาตีไก่
ก็ได้หลายตัวแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มันอยู่ไหนกันวะ ล็อกละล็อกบองแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ย18,000ไม่ตายคุยเหอะ มึงเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์
แดงก่อน
ตายก็ไม่ตายไม่ตายหรอกมาตายตาย
โหยโดนโนโฮ
เดมอนคิงอะ
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ม
ล็อกปี้ล็อกปี้
มาหานี่ปตีไก่กูอีกเฮียแห้งแดงอยู่
<laughs>
โอ้มาล็อกเหี้ยอะไรตรงบันไดเนี่ยไอ้สัตว์
เออวันนี้ฟ้าเฝ้าไก่ โอ้โห
แล้วมาแล้วบอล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 
อ่ะล็อกแล้วล็อกบองแล้ว ได้แล้วนะเดมอนคิงเนี่ย
เอา เดี๋ยววันที่
โอ้โหโดนไอ้นี่อีกแล้ว ปรสิต
เห็นนะ มันก็โดนมันก็โดน
ล็อกแล้ว
เดี๋ยวผมใส่พวกธนูเซตหลังอะ เฮ้ยสัตว์นี่
แก้คิดดีวะ
แก้มันโหลดแก้มันโหลด
แก้ไม่แก้ ตายตาย
ล็อกแล้ว เอากี้ก่อนเลยอะสวยโอ้โหโนโฮ
ไปไป
ทะลึ่ง
เฮ้ยเฮียแม่งบอมไก่กูจังเลยวะ
ทะลึ่ง สัตว์
ตายตายต้องลามาละ
ของเราตาย
ตายแตก
ผมอยู่บ้านเฝ้าไก่นี่ไม่มีคนเฝ้านี่
แตก
เออ
วิ่งมาแล้วเนี่ย
วิ่งมาไก่เต็มเลย
วิ่ง
ผมไปกระทืบพวกเฝ้าบ้านฮะ
ได้ได้จัดเลย
สวยสวย
มาแล้วมาแล้วผมอยู่กับพี่จัน
แปด
อ่ะอ่ะเนี่ยล็อกแล้ว
แปดหนึ่งแล้ว ลบแดงก่อนลบแดงมัน
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้าน
เอา
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เข้าบ้านอีกแล้ว
กล่องไม่ปั๊มบ่อยเหี้ย
วิ่งวิ่งหาแต่ไก่เอามึง
ล็อกแล้ว ล็อกแล้วล็อกแล้วจะวิ่งไป
วิ่งหาแต่ไก่เอามึงตายไปสัตว์
ใจมันไม่สู้แล้วว่ะไอ้เฮียแม่งแผ่วจัด
เออ กดแค่นี้แล้วนะเนี่ยแค่กดแค่นี้
เออกดน้อยอุตส่าห์กดต่อให้ตั้งเยอะแล้วนะมันไม่สู้เลยวะ
เออ แล้วเราพี่นักรบวงฟ้า ตายแล้วตายแล้ว
ฆ่ามัน
บ้านมัวก็
สวยเอาไปหนึ่งเศร้าก่อนเลย
ตู้มไอสัตว์แม่งรอดได้ไงเนี่ย
ปังปัง ต้องให้บุกบ้านเลยไหม
ขยันขยันวิ่งไกลมึงไอ้เหี้ย
บ้านเลยปะ
นี่มาแล้วดอฟฟี่มาแล้วนี่รอเสิร์ฟเลย
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะมันฆ่ามัน
จะไปไหนไอสัตว์จะไปไหน
ใครผมเฝ้าให้
อ่ะ
โต๊ะโต๊ะ
โอ้โหตาย
ได้ได้ได้
โดนหลุม
สลับกันก็ได้คนแดง
แดง
ไปละ
ผมทำแดงผมทำแดง
แม่งวิ่งวิ่งวิ่งใส่แต่ไกลอะพวกเหี้ยโอ้โดนท้อนดาบอีก
<laughs>
บ้างละ
รถกรอบบองหลาหน่อยดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยลงเลยเลือดแม่งปั๊มไม่ทัน
ไปแล้วนะพี่แดง โอ้ไม่ทันไม่ทัน
เหมือนเลือดมันไม่ทันหมัดเลยนะ
หมัดไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทันหมัดต่อยไวมาก
skill combo หมัด
คือต่อเนื่อง
skill มันต่อยไวมากแบบ
ไหนอยู่ไหนหมดหัด มา เออ
แล้วยิ่งแบบต่อยแล้ว finish เลยอ่ะไม่ทัน
ใช่ใช่
เรียบร้อยตาย
แน่
พี่ครับพี่
ต่อยแบบ ถ้าต่อยอาจจะไวกว่า
ไป
ตาย
ยาเนี่ย
ๆโอ้ยเหี้ย 48,000
โอ้ยปาล์มเงินมาไป
หงายไปดิสัตว์
ดาบ
พี่ดูพี่พี่เลยพี่
โอ้
หงายไปดิ หลบดีมึงไอ้เหี้ย
ดาบมาอีกแล้ว
ไปเข้าบ้านมันไป
เฮีย ดาบมาอีกแล้ว
มันมาแล้วเนี่ย
แตกแตกแตกแล้ว
อ๋อ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
วิ่งมาทำไมเนี่ย
เอา Demon King ก่อนปา โอ้โห
ธนูแม่งหลบดีจัด
เอาอินเทอร์เน็ตกู
โอ้โห
หลุด
ตายปานน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยค้างค้างหลุดไหมอ้าว warp อ้าวตาย
อ๋อเหี้ยมั่วแล้วกู
ไอ้เหี้ยงง
โอ้ว่าอยู่ ผมไม่ได้กดแก้ที่โดน
ไอ้เหี้ยโดน
ล็อกแล้วล็อกแล้วหมัดดาบเนี่ย สวย
โดนท้อนอีก
โอ้ ไป
แป๊บแป๊บผมทำแดงอยู่บ้านเดี๋ยวรอล็อกคนมาตีไก่อยู่ด้วย
บอล
ใช่ครับ สลับกัน
<laughs>
โอ้ยเหี้ยแจกโชคไอ้สัตว์กูอยู่ข้างหลังนี่
ปุ๊บปั๊บรับโชค
กูอยู่ข้างหลัง กูอยู่ข้างหลัง
ไปไปเพื่อน
ตู
เฮ้ย
โอ้
ไม่แดงอีกแล้ว
เดินไหนกัน
ช่วยช่วย
โอ้โห ไม่น่าไปคนเดียวเลย ด่ามาแล้วโอ้โหตายสะท้อนอีก
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยวิ่งเข้าไปบ้านเต็มเลย
นะ
เสร็จผมแล้วเสร็จผมแล้วไปเลย
ตายแล้วตายมาแล้วตายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
ผมเร่งแดงอยู่
ตีปั้นเอ้ยอยู่ไหนกันอะอยู่กลางเหรอมาแล้วมาแล้วเฮียดาบแม่งเกิดแม่งวิ่งใส่บ้านเลย
เฮ้ยมีหมอมีหมอมีหมอหมอเนียนไอ้สัตว์นี่ มัวนี่มันต้องมึงไอ้สัตว์กูเห็นแล้ว
อ๋อโดนท้อนอีกแล้วเหี้ยดาบ
หงายไปแล้ว
อะไรบ้างแล้ว
เศร้าโดน50,000ไอ้เหี้ยโคตรแรง <laughs> เอาไป50,000
ตายตอนที่ตาย
โอ้ยโดน
ตายดับปี้ดับปี้ดับปี้ตาย เดมอนดูนะ
เดมอนอยู่ตายแล้ว
ตายตายไม่โกงไม่โกง
โอ้ลบบัตรลบแดงกูเฉย
บังหลานะ
ล็อกแล้ว
แล้วมาแล้วผมมาปั๊บปั๊บใส่แล้วติดไหม
ติดดิ ติดดิ
ตายเลย ช่างแม่งตายเลยช่างแม่ง
อ่ะตีมัน ไปแล้วน่ะ โอ้โหตาย
ดันตีไก่ละมึง
ไม่เฝ้าเลยเฝ้าไก่เลย
ตายยังตาย
ไอ้เหี้ยมันมีไอ้หมอไอ้นั่นนะโคตรกวนส้นตีนอ่ะ มันล้อตะเข็บมา
ไอหมอที่ใส่คลุมโรมันใช่ไหม
<laughs>
ที่มันเข้าไปชอบไปฮิวในบ้านเราอะ
เออมัน
กดยา
เนี่ย
เดินล้อมาเลยผมเห็นคาตาเลยแบบค่อยๆล้อมา
ลบ
ผมดูจอหมออยู่ไง
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
ธนู
โอ้โหโดนถอนอีก ถอน 25,000เลย
เฮ้ย
โอ้ย ดาบฮานี่
อ๋อเหี้ย
เอาที่พี่ตันมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เนี่ยทวนเห็นทวนเมื่อกี้ไหมเขาเป็นคนขายยาแก้ให้นะ
<laughs> ทวนเมื่อกี้
เอ้า
ทวนตัวทวนหญิงหรืออะไรที่ถอดเสื้อ ตัวทุนเดลอ่ะเอาเหี้ยยิงมั่วเลย
เออนี่ตายแล้ว
นะเขาเป็นคนขายยาแก้ให้ผมนะ
เอาไม่เอาไปขายให้บองบ้างอะ ถามบองว่าหมดยัง เผื่อจะเอาไปเผื่อจะซื้ออะไรอย่างงี้ไง
กดอะไร
อืม
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
เราใส่ผงชูรสอีกเนี่ย
แล้วก็
โกรธไม่มาแม่งเป็นตัวลดยาแก้เลย
โอ้ยกระตุกกระตุก
อุ้ยเหี้ยโดนอะไรตายวะ
ตาย ตาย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 
ธนู
จ็อฟฟี่ยิงฟรี
ดี
ตายตาย
ไปโดนอะไรวะเนี่ย
โอ้
ผมเบ่งแดงแป๊บ
โอ้โอ้ยาแน่นนะแน่นยาแน่นกันทั้งนั้นเลย
เอ้าตายคุณห้าแถวก็ตาย มา
ห้าแถว เฮ้ย
แต่เดมอนคิงเหมือนไม่เต็มนะ
ผมมาสามแถวเลย
ไม่เต็มไม่เต็ม
แต่บองอะผมยิงไม่ตายนะ
ก็แน่นอะ
มาแล้ว
แน่นแล้วใช่ไหม
แน่นแล้ว
ไอเนี่ยน้องอลินก็ยิงตายยาก
ผมคลิปมาเนี่ย
ผมอัดที5-4อัดหมดเลย
แต่ผม กดทีคุ้ม5 วันอะ
เท่ากันแหละ
ไม่ดาบในบ้านแล้วนะ
มันพอแล้วตอนนี้ก็พอแล้วเงิน
อ้าวติดปรสิตก็ตายดิตายดิอะ
ตายดิ
เศร้านะเอาไปหนึ่งเศร้า
ตายดิ มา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 
ไปอยู่
มามามา
จะร้อยแล้วจะร้อยแล้ว3 นาทีทันปะวะ
เอาไอ้ทัน
จะร้อยตัวแล้ว
มายิงมายิง
นี่มันโหดจริงอ่ะไอ้ธนูตัวนี้เนี่ย
เอาไปเลย
เนี่ย
จะไล่ก็ตาย
ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยโอ้ดัดมันมาตีกองนี้เร็ว
ปาด
<laughs> ให้ดัดไปตีดิดัดไปตีดิ
ไอ้นั่นอยู่ไอ้นั่นอยู่ไอ้นั่นอยู่
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
ยิงโอ้ยเฮียระเบิดทีบทไอ้สัส
มามา
จะร้อยแล้วจะร้อยแล้ว
ไปไปไปนัดไป
เอาแล้ว
น้องอลินน่ะไปเลยหมู
ไปนะไปเอาวิ่งหนีเลย
เดมอนเนี่ยล็อกแล้ว
มา บุกบ้านนักใช่ไหมบุกซื้อ
ล็อกเจี๊ยกอะ
เหี้ยของเราแม่งแห่มากันบานเลยวะ
เอาคืนเลย
ร้อยละร้อยละ
ไปบ้านมันไปหน้าบ้าน
ไป
โน ตีนูไม่โดนตีนูไม่แรง
เฮือตาย
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ลุมมันลุมมัน
คืออะไรหรอคืออะไรหรอ
<laughs> มันเศร้า
เอา
มันเศร้าเอาไปหนึ่งเศร้า
เอาหนึ่ง ใจ
มันเศร้ามันเศร้า ปลอบใจมันหน่อย
เศร้ามาก แง่
เศร้าหรอเศร้าหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> อย่างปัด ไม่เอาเหี้ย
มามาอย่าแทงกูมา
เนี่ยมันไปช่วยอ้าวกูโดนล็อกอยู่ดีวะเดี๋ยวไปช่วยโนโฮกัน
ไม่แดง
อีโอ้อะไร
แดงหมด
เอาโหโดน
นี่สมิธ
ยิงปั้น
มันไม่ใช่ฟอร์มผมแล้วทุกวันเนี้ย เดี๋ยวแม่ทำคนใหม่แล้ว
เปลี่ยนไปทางคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะ
100 คิว
เหี้ย
แต่น้องอลินก็กดเยอะเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ โดนอะไร
นั่น
นาทีสุดท้ายแล้วไป
ตัวอะไรวะเนี่ย
ลุยลุย
เอ้าอะไรเนี่ยโดนอะไรนั้น
ผมเล่นกองหลังฮะ
โอ้ย
โอ้ยกระตุก
สองเลยนะ
เอ้าเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ มันไม่ใช่บทของผมแล้วทุกวันเนี้ย
ไม่ใช่บอลผมแล้ว กูจะโดนลุมแล้วกูจะโดนลุมแล้วกูจะโดนลุมแล้ว
ไม่ใช่บทของผมแล้ว
เฮือ
อย่างน้อยให้กูคิดได้เถอะไอ้สัส
เฮ้ยแดงหมดว่ะนาทีสุดท้ายแล้วจบแล้ว
แดงหมดว่ะ
จบแล้ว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 
แดงหมด
จะไปไหนกันจะไปไหนกัน <laughs> อยู่วงแดงจะไปไหนกัน
ไปไหนไปไหน ไปไหน
ฆ่ามัน
ตาย15,000 ก็ตาย
ฆ่ามันก่อนโอ้ยไปเอาไปหนึ่งเศร้าโอ้โห37,000เอาไปอีกเอาไปโอ้โหปาดออกสองรอบเลยสัตว์โคตรโกง
โอ้โหตามโอ้โห
เฮีย
ป๊อปปี้มาโอ้
เฮีย
ร้อย
ตีวะ
ปาโนออกดีจังวะ แม่งออกสองตัวเลยออกสองตัวติดอะตะเกีย
1-2เลย
เจอกันพรุ่งนี้นะ
ครับ
เจ็บกัน